เลิกกองครับผมเลิกกอง ภาคบ่ายตอนนี้ 4 โมงนะครับ รอลุ้นสถานการณ์ตอนเย็น ว่าครูจะนัดตอนไหนนะครับผมเพราะว่าตอนนี้ ที่ โดมซ้อมนะครับฝนตกมา ตกแห้งเลยแหละครับพี่น้องครับ ตกมาได้ประมาณ10 นาทีแล้วนะครับ ตอนนี้ก็4 โมงแลงพอดีนะครับผม ครูเพิ่นก็ปล่อยไปพักผ่อนแล้วนะครับ <coughs> วอนด้วยความเมตตาเธอจ้ารักมากพี่จึงห่วง ห่วงเธอทุกวันฉันช้ำสวง พี่เบียร์นะฮะ
ของเดียวกัน
สมพอควรที่สิตกแหล้วพี่น้องเอ้ย มื้อวานก็ว่ามันสิมาแล้วครับ ฮ้อนคักขนาด ตอนนี้อากาศก็เย็นแล้วนะครับผมฝนตก ฮะ กลับจังไดล่ะเฮา
เดี๋ยวจบคลิปเนี่ยเราจะได้พาผมกลับ
ถ้าบ่ท่าฝน เซาพุ่นแล้ว
เฮ้ย บ่ย่าน บ่ไกลดอก มื้อเช้าตื่นจักโมง
โอ้มื้อเช้านี่ตื่นอยู่4-5เทื่อนี่ล่ะ
มันฮ้อนเนาะ
ตี 5กว่าแล้วก็มา7โมง8โมงแบบ
8 โมงนี่เริ่มแล้ว
เออแบบ
ฮ้อน
ฮ้อนแบบว่า สะเดิดตื่นอยู่บ่เช้าแล้วมันเฮ็ดให้แบบ
แต่ว่ามันเมื่อยไงอ้ายมันสิลุกมาเลยมันก็จังได๋ดอกเว้ย
มื้อคืนเฮาเลิกดึกไงเฮาเลิกตี 1
ตี 2กว่าพุ่น
กว่าสิหลับเกือบตี 3มื้อคืน กว่าเฮาสิหลับ
เมื่อคืนคักว่าซั่นว่าซั่น ทีม16
ฮะ
เอาเทื่อละ4เนาะเพื่อ
เออ
ไม่เอาทีละ8เด้ โอ้ย
เอาจนได้
จนว่ามื้อเช้าทวนท่าบ่ลืมเลยเว้ย
นี่ล่ะมันเริ่มเข้มข้นไปหน้าแล้วการซ้อม เดี๋ยวจักหน่อยบาดนี้พุ่นตี 2ตี 3ก็มีเด้อบาดนี้
เข้า
แม่นบัดสิละลาบัดก่อนสิเปิดวงฮอดแจ้งเลย
จำขึ้นใจเลยปีก่อนน่ะเนาะ
แม่น
ฟ้าจนฟ้าขึ้นเนาะ
จนฟ้าขึ้นแล้วยามกลางเว็นมาบัดฮ้อนแดดบัดแดดฮ้อนนอนบ่ได้บัดแม่น
เช้ามียามคืนโอ้ยเนาะ จำได้ว่าเดี๋ยวได้มาคุยกันนะเบิดแล้ว
จำได้บ่
ประมาณ 2 เดือน
เจอกันด้วย ซื้อแบตเตอรี่มาหาอีก
ฮะให้ผมนะ เดี๋ยวตั้งให้แล้วเราอันนี้คือการแก้ครับ เป็นการแก้จริง
16 ไปฮอดออกวงพุ่น
เขาเอิ้นว่าทรงหยังนี่แนวนี้
ฮะ
ทรงหยังแม่น
ต้องเตรียมทหาร
โอ้ เบิ่งพี่น้องเบิ่งเบิ่ง เริ่มขึ้นเป็น
อยากอะไรไหม อยากปล่อยให้มันยาวๆ เพื่อที่จะให้มันเป็นของเก่า ลงมากขึ้น
เออ พี่อาจู
โอ้ย
อ้าว
ตายแล้ว แต่คนผมยาวไว้อยู่ แปลกๆ อยู่ช่วงนี้
ไปจบที่นี่ครับ จะได้กลับบ้าน
โอ้ มันบ่ค่อยเด้อนี่ แฮงอยู่เด้ฝน กว่าสิฮอดบ้านก็เปียก
เวลาเนาะ ต้องมาติด มันติดนี้เอาถ้าตื่นขึ้นมาของเขา
แต่ว่าบ่แม่นอันส่งให้เด้ อีกเวอร์ชันหนึ่ง
อิหยัง
เว้ย อีกเวอร์ชันหนึ่งบ่บอก ไปดีกว่า
กูมีป่ะ
ก็ย่างไปก่อน
เป็นที่รบกวนบ่
บิ๊กซีบิ๊กซีบิ๊กซี นู่นครับผมทางห้องดนตรีนะครับสาวน้อยลำเพลินโชว์กำลัง ซ้อมนะครับผมดื้อดื้อดื้อดึงดื้อดึงครับ
พักเย็นนี่ผมที่บอกตอนที่บ้าน
เออแมนอีเดียมัน
ตอนนี้ก็ รอฝนเบาลงนะครับผม จังสีเมื่อบ้าน ตอนนี้กับตอนนี้ก็เปียกมอดยอดพอดี เป็นบรรยากาศ หลัง การซ้อมนะครับวันนี้เป็นการซ้อมวันที่
ค่ะ
ฝากช่องเปี๊ยกลำเพลิน Official ด้วยนะครับ
อันฝากช่องมินนี่ลำเพลิน Official
ฝากช่องใหญ่ด้วยนะครับผม
ช่อง
ฝากด้วยนะครับฝากด้วยนะครับฝากยังอ่ะเอาเข้ากลุ่มปิดได้ยัง
แล้วมาฝากอย่างไร
วันไหนนะวันไหนนะ
วันที่17ครับ
17 สิงหา
17
พุทธศักราช
67
บอกพี่ๆเรื่องว่าผู้ใดจะเข้าฟรีอันผู้ใดจะเข้าบัตรฟรีน่ะทักหาน้องมานานได้น้องมานา
โอ้อัน
อย่าหาบัตรฟรีมาให้
พ่อแม่
อ๋อ
เดี๋ยวนี้แม่
แม่ support เหมาบัตร
ขอบคุณขอบคุณด้วยพี่น้องเด้อ
แม่อะไรเด้อ
ซื้อว่าเบิ้งก็ได้พี่น้องซื้อไปทะเบิ้งบนรุ่นก็ได้
แม่
ซื้อไปทะเบิ้งโอ๊ยเดือนจะกลับมาเปิดเบิ้งก็ได้
อารมณ์สวยอยู่อันคือมาเบิ่งที่แรกแปลกๆอยู่
อีกสักเดือนหนึ่งจะว่าเบิ้งก็ได้นอนเล่นก่อน
เป็นยังล่ะ
หวานสวย
งานค่าสายฝนเนาะมันนางเอก MV มากเดินผ่าสายฝนมันนางเอก MV มาก
เอาละครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับผม เราลุ้นว่าคุณครูเพิ่นสินัดจักโมงนะครับมื้อแลงครับ สวัสดีครับ